ที่หอประชุมจังหวัดอุบลราชธานีศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีตรวจเยี่ยมให้กำลังใจเจ้าหน้าที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีปฏิบัติงานตรวจ atk ข้าราชการพนักงานลูกจ้างจำนวน หกร้อยห้า รายที่ปฏิบัติงานในอาคารศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีทั้งนี้เพื่อให้ข้าราชการพนักงานและลูกจ้างมีความปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และสกัดการแพร่ระบาดโอมิครอนรวมทั้งเพื่ออำนวยความสะดวกประชาชนที่เดินทางมาติดต่อราชการมีความปลอดภัยสร้างความมั่นใจให้กับผู้ที่มาปฏิบัติงานและประชาชนที่มาติดต่อรับบริการจากหน่วยงานภายในบริเวณอาคารศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานีอีกด้วย จังหวัดอุบลราชธานีจึงขอความร่วมมือประชาชนที่มาติดต่อเดินทางมาติดต่อราชการต้องมีผลการฉีดวัคซีนครบโดสหรือผลตรวจ atk ไม่เกิน สี่สิบแปด ชั่วโมงผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานียังได้กล่าวด้วยว่าได้สั่งการให้ทุกภาคส่วนราชการทำแผนการปฏิบัติงานที่บ้าน Work from Home และบุคลากรมาปฏิบัติงานให้ตรวจ atk ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และครั้งต่อไปกำหนดสุ่มตรวจ atk ทุกหน่วยงาน
พี่น้องเพิ่ม ใครที่ อยู่พักอาศัยตามสำเนาบัตรจริงรับทราบแล้วก็ ให้ความร่วมมือในการกรอกข้อมูลให้คุณหมอด้วยนะครับ ท่านที่